ทำพิธีตามความเชื่อครับ ก่อนเอาเครื่องติดตั้งอะ พี่น้องเพิ่นก็จะทำพิธีก่อนนะครับ
จากที่นี่แหละ จากที่สบายร้อย จะเธอทีแล้วค่อยชุบทีลังเลยอ่าอ่าเรื่องเติมประตู
น้ำด้วยคุณยาย
อ่าน้ำด้วย
วันนี้อา
อ่าไม่เอายายตาเอ้ยตาเจ้าที่เจ้าทางตาตาได้ที่เจ้าทาง
เรื่องไหมน่ะ เรื่องก็อ้อยเรื่องเรื่องดันเดินแม่ก็หินไปทนในตาตาได้ยายตา เย็นเป็นสุขเย็นเป็น
สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ มื้อนี้ทีมงานวิไลการช่างเฮาอยู่ที่บ้านสำโรง ตำบลนาดีครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ ส่งงานเครื่องบด สเปคเครื่องบดนะครับ ขนาดลูกหิน ยี่สิบสี่ นิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางเก้านิ้วครึ่งครับ มอเตอร์ ฮิตาชิหาแรงมา เครื่องนี้ติดตั้งกันอยู่ที่บ้านสำโรงครับ ตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ ตัวนี้ป้าเพิ่นมีโรงสีอยู่แล้วนะครับโรงสีอยู่ด้านใน นี่เบอร์โทรติดต่อโรงงานครับ เบ็ดเซ็ตเรียบร้อยพี่น้องครับ ทดลองเครื่องเดินเครื่องเรียบร้อยครับ เครื่องบดจากโรงงานวิไลการช่างนะครับ มอเตอร์เป็นฮิตาชิครับหาแรงมา ลูกหินขนาดยี่สิบสี่นิ้ว เส้นผ่าศูนย์กลางเก้านิ้วครึ่งนะครับมื้อนี้ให้อยู่กันที่บ้าน สำโรงครับ
บ้านสำโรงตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
มื้อนี้เฮาอยู่กับป๋าใหญ่ครับแนะนำตัวนะครับป๋า
ผม วันชัยรุนาม น้องเขยจานประเสริฐวงเวียน เจ้าของโรงสี ขอให้ผมมาพรีเซนเตอร์
เขาเขาให้เป็นตัวแทนเนาะป๋าเนาะ
เป็นตัวแทน
มื้อนี้เฮาก็มีมีเครื่องบดมาติดตั้งครับบริเวณตั้งเครื่องบดนี่เขามีโรงสีไว้บริการพี่น้องนำเนาะ
ครับ
โรงสีเฮา เปิดบริการพี่น้องซุมื้อเนาะครับเนาะ
ซุมื้อ
นี่ครับฟังโรงสีเพิ่นครับ พี่น้องบริเวณใกล้เคียงกะมาใส่บริการเพิ่นได้เด้อครับเด้อ บ้านสำโรงครับ ตำบล
นาดีอำเภอเมือง
นาดีอำเภอเมือง
จังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์
อืม
มี
โอ้แกแกสีได้ตลอดก็ว่าโรงสีในหมู่บ้านเล็กๆของแกโอเคอยู่กินขาดปึ๊ดเลยแหละ สีส่งเทพด้วยนะ
สีเขาทรงกรุงเทพพร้อม
อืม
ห้ามเขาก็เขาก็จะบดขายน้ำมันบ่ครับป๋าห้าม ห้ามนี่ขายโลจักบาทครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูลูกค้าก่อน
อ่ายังยังหมดตั้งราคานะครับยังหมดตั้งราคา
<laughs>
เดี๋ยวพี่น้องเขามาติดต่อกับป๋าเพิ่นนะครับเด้อ เอามือนี่ขอบคุณป๋าหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ